สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube ของ วอลเลย์บอล นะครับวันนี้เราเจอกันในวันพุธกลางสัปดาห์นะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็มาติดตามข่าวข่าวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในแวดวงวอลเลย์บอลกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของทีมหญิงเนี่ยนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายในการที่จะเตรียมตัวไปทำศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกในสนามแรกนะครับที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับซึ่งจะเริ่มกันใน นัดแรกเนี่ยก็คือในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งนับจากวันนี้ไปเนี่ยก็เหลืออีกเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็ มีการรายงานออกมานะครับจากจาก พี พี ที วี เนี่ยเขาเขาเป็นฝ่ายที่เริ่มรายงานก่อนว่าทางชัชชุอรโมกศรีนะครับหรือว่าน้องบุ๋มบิ๋มนะครับผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ต้องพักราวๆสองสัปดาห์นะครับซึ่งไม่น่าจะหายทันลงเล่นให้กับทีมสาวไทยในช่วง VNL สัปดาห์แรกตลอดทั้งสี่เกมนะครับแล้วเดี๋ยวต้องประเมินกันต่อว่าในสัปดาห์ที่สองเนี่ยที่จะไปเล่นกันที่ประเทศฮ่องกงเนี่ยออกสตาร์ทในวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยจะจะทันไหมนะครับซึ่งก็เป็นข่าวที่ออกมาแล้วทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะวิตกกังวลแล้วก็เสียดายพอสมควรเหมือนกันเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราก็เสียทางวิภาวีสีทองไปแล้วตั้งแต่ช่วงที่น้องยังเล่นอยู่ในโคโววิลีกเกาหลีใต้ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับทั้งสองปีนี้ก็จะไม่ได้เล่นให้กับทีมชาติไทยเลยตลอดทั้งปีแล้วนี่ต้องมาเสียบุ๋มบิ๋มในช่วงออกสตาร์ทปีเนี่ยซึ่งก็นับเป็นผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสาที่สำคัญทั้งคู่นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะครับก็คือในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับเดี๋ยวทางโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรเนี่ยนะครับแล้วก็สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาจะเปิดให้ ทางสื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปทำข่าวเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับไปดูการฝึกซ้อมล่าสุดของทีมสาวไทยนะครับที่อาคารวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เชื่อเหลือเกินว่าจะมีข่าว ในประเด็นนี้ออกมานะครับโค้ชอ๊อตก็จะเป็นคน confirm เองแล้วก็ยืนยันเองว่าอาการบาดเจ็บของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเนี่ยมัน เจ็บมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ มีความน่าเป็นห่วงน่ากังวลใจมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็น่าจะตอบกันในวันพรุ่งนี้แหละว่าว่าทางโค้ชอ๊อตเนี่ยจะหยิบเลือกหรือว่าจะเติมใครเข้าไปแทนนะครับในการเล่นสัปดาห์แรกซึ่งจะเป็นรายชื่อที่ทีมสาวไทยจะ ขนไปเนี่ยสิบสี่คนนะครับคาดว่าจะส่งไปสิบสี่คนแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมสอบถามผู้เชี่ยวชาญมาแล้วคุณจะส่งไปกี่คนก็ได้แหละนะครับแต่ว่าจ่ายเงินเองนะครับคือเอาไปสิบหกก็ได้แต่ว่าในแต่ละวันเนี่ยคุณก็สามารถที่จะใส่ชื่อลงเล่นแค่สิบสี่นะครับแต่ถ้าในกรณีที่เอาไปสิบหกคนสิบเจ็ดคนเนี่ยคือพรุ่งนี้ก็คือในแมตช์ต่อไปเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนกันได้นะครับก็เดี๋ยวดูว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะประกาศออกมากี่คนแต่โดย standard ทั่วไปน่าจะไม่เกินสิบสี่คนนะครับซึ่งโปรแกรมในสนามแรกเนี่ยที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนเนี่ยเรามีโปรแกรมที่จะต้องเจอกับโปแลนด์นะครับในวันที่สี่มิถุนายนเจอกับเบลเยียมในวันที่ห้ามิถุนายนนะครับเจอกับตุรกีในวันที่ หกมิถุนายนแล้วก็เจอกับฝรั่งเศสในวันที่แปดมิถุนายน ก็เรียกได้ว่าเล่นสามวันติดเหมือนกันนะแล้วก็พักวันเดียวแล้วก็เล่นแมตช์ที่สี่เป็นโปรแกรมที่ สำหรับผมผมว่าหนักไปนิดนึงนะมันควรจะแบบ เล่นสองนัดแล้วก็พักวันหนึ่งแล้วก็มาเล่นอีกสองนัดแต่ก็เข้าใจได้แหละด้วยกรอบของเวลาอะไรก็ตามมันต้องเอ่อสลับกับทีมชายด้วยที่จะแข่งในสัปดาห์ต่อไปมันก็เลยออกมาในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับทีนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยผมได้มีโอกาสรับเชิญไปพูดคุยในช่องของ Big Champ มานะครับในเรื่องของการคาดการณ์ว่าใครจะมีโอกาสที่จะติดทีมในสนามแรกบ้างนะครับใครมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ทางโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรเนี่ยเลือกไปใช้งาน สิบสี่ คนแรกนะเอาแค่สิบสี่พอไม่ต้องเอาถึงขั้นสิบหก สิบเจ็ดหรอกเพราะว่าเดี๋ยวของจริงเนี่ย ผมว่าดีไม่ดีเนี่ยวันพรุ่งนี้ก็น่าจะประกาศแล้วแหละนะครับที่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 ทางโค้ชอ๊อตให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพไปสอบถามไปอะไรได้เนี่ยนะครับแล้วก็ในวันที่ยี่สิบสองเนี่ยจะมีการเปิดตัวเสื้ออีกนะครับเปิดตัวเสื้อโดยทาง Grand Sport คือตอนนี้คนก็สนใจกันอยู่สามเรื่องนะครับที่กำลังเฝ้ามองเลยก็คือเรื่องของการประกาศตัวตอนนี้ประกาศตัวอาจจะเป็นเรื่องรองไปแล้วก็ได้นะเพราะว่าคนสนใจเรื่องลิขสิทธิ์มากๆลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดซึ่งจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับก็ยังไม่มีเจ้าไหนที่ปิดดีลได้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังมีการเจรจากันอยู่ไหมนะครับก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาช่องทางธรรมชาติแล้วก็ดูผ่าน แอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ของ วี บี ที วี นะครับก็ผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันไม่รู้ว่าใช้ยังไงเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวตามดูกันต่อไปว่าช่วงท้ายเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ไหมนะครับส่วนเรื่องเสื้อเนี่ยผมว่าคนสนใจน้อยสุดเลยคือเรื่องแรกที่คนสนใจคือลิขสิทธิ์รองลงมาคือเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วก็รองลงมาคือเรื่องของเสื้อนะครับคือต้องยอมรับตรงๆว่าข่าวข่าวที่มันกำลังจะไม่มีการถ่ายทอดสดเนี่ยมันก็ส่งผลให้แฟนๆวอลเลย์บอลหลายๆคนเนี่ยเขาก็ลดทอนความสนใจไปได้บ้างเหมือนกันนะอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มีบางกลุ่มที่เขาก็เลือกที่จะ ยังไม่สนใจดีกว่ายิ่งเดี๋ยวถ้าไม่มีการถ่ายทอดสดนะมันจะยิ่งบางลงมาเยอะเลยนะครับจริงอยู่ว่าบางคนอาจจะมีใช้ในส่วนของแอปพลิเคชันหรือ วี บี ที วี หรืออะไรแต่ว่าก็ มันก็ไม่เท่ากับการมีออกจออ่ะ การมีออกจอก็คือ เราจะเห็นว่าถ้าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแข่งเนี่ยเดินไปไหนมาไหนเนี่ยในห้างสรรพสินค้าตามร้านอาหารหรือว่าที่ไหนก็ตามที่ที่เป็นสถานที่ที่มีจอยักษ์หรือว่ามีโทรทัศน์เนี่ยมันเป็นแหล่งรวมตัวย่อมๆได้นะครับในการไปเชียร์กีฬาซึ่งถ้าปีนี้มันไม่มี ในการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์เนี่ย ตรงส่วนนี้มันก็จะหายไปมันก็จะดูกันอยู่แต่ในส่วนของโทรศัพท์มือถือตัวเอง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตัวเองนะครับแล้วก็บ้านตัวเองเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปเอามาสิบสี่คนที่ผมจะคาดการณ์ว่าใครจะได้ไปในสนามแรกบ้างนะครับคือผมมองว่า สนามแรกยังไงก็ต้องเต็มนะครับตามตามที่ผมได้พูดไว้ในช่อง Big Champ สนามแรกนี่เป็นสนามที่ยังไงก็ต้องเต็มเหนียวไว้ก่อนนะครับมันเป็นสนามที่เราจะปูทางว่าเฮ้ยสนามที่สองเนี่ยเราจะเดินยังไงต่อนะครับมันคงเป็นไปไม่ได้ที่สนามแรกจะเอา ตัวที่เรามองว่ายังไม่ดีที่สุดไปแล้วก็ถ้ามันพลาดจะไปแก้ในสนามสองสนามสามมันคงไม่ใช่การคิดในลักษณะนั้นในส่วนของคนทำกีฬานะครับเพราะฉะนั้นสิบสี่คนเนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นมือเซตสองคนนะครับโดย standard เลยนะผิดพลาดต้องขออภัยมือเซตสองนะครับหัวเสาหัวเสาสี่เป็นหกใช่ไหม บอลเร็วอีกสี่เป็นสิบนะครับ บีหลังอีกสองเป็นสิบสองแล้วก็ลิเบโร่อีกสองเป็นสิบสี่อ่ะครบเป๊ะสิบสี่คนนะครับผมไม่พูดถึงถึงตัวเกินๆนะที่โค้ชอ๊อตอาจจะเอาไปสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดคนก็ได้แต่ผมเอาแค่สิบสี่คนตาม standard ตามมาตรฐานที่จะใส่ชื่อได้ในแต่ละวันนะครับเอาชื่อชื่อตามนี้เลยคุณผู้ชมที่ ที่ขึ้นมาในจอภาพตอนนี้นะครับชื่อตามนี้เลยนะคุณผู้ชมก็ดูไปพร้อมกันนะครับ คือสนามแรกเนี่ยผมบอกตรงว่าว่ามันคาดเดาได้ได้ไม่ยากเท่าไหร่ในเมื่อเราเรามั่นใจอยู่แล้วว่าเขาจะใช้ชุดที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จิ้มไปได้เลยนะฮะ เกมที่เราจะเจอกับในส่วนของโปแลนด์นะฮะอ่าอะไรกันโปแลนด์ เบลเยียมตุรกีแล้วก็ฝรั่งเศสคือจริงๆอ่ะเป็นเกมที่เราหวังผลได้เนี่ยผมว่าประมาณสองเกมกว่าๆเลยนะอืมหวังว่าจะเก็บชัยชนะได้เนี่ยเพราะฉะนั้นสนามนี้ยังไงก็ต้องเต็มครับ มันอาจจะมีเกมที่ยากสุดๆก็คือเกมที่เราเจอกับตุรกีซึ่งช่วงหลังเราต้องยอมรับตรงๆว่าเราชนะเขายากมากแล้วยิ่งถ้าเขามีทาง เมลิซ่าวากัสเนี่ยยิ่งมันเกิดจะตายจริงๆส่วนโปแลนด์โอเคเราก็แพ้เขาเยอะกว่า ชนะแต่ก็ใช่ว่าจังหวะคุกคิกจังหวะเราชนะเขาได้มันก็มีให้เห็นบ้างเหมือนกันซึ่งเดี๋ยว ผมจะทำคลิปแยกคลิปหนึ่งกับทีมที่เราบังคับว่าเราจะต้องชนะทีมไหนบ้างแล้วเราควรจะชนะอ่ะคลิปเนี้ยเอาผู้เล่นที่คาดไปก่อนสวมบทเจ้าสำนักฟันธงไปก่อนเพราะว่าตอนที่ก่อนจะไปเกาหลีผมก็ฟันธงเอาไว้ว่าเขาจะใช้ชุดไหนเล่นเล่นเกม All Star แล้วก็ชุดไหนเล่นเกม Young Star ก็ผิดกระจุยไปหมดนะครับวันนี้ มาคาดเดาอีกทีนึงว่าว่าใครจะ ไปบ้างนะครับอ่าคาดให้นะครับมือเซตเป็นทางพรพันธ์เกิดปาดกับทาง ณัฐธนิชาใจแสนอันนี้ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าพลาดไม่น่ามีพลิกโผยังไงก็ต้องเป็นคู่นี้ไปก่อนเพราะว่าสนามแรกเนาะนะ หัวเสาบุ๋มบิ่มไม่อยู่นะครับอันนี้โอ้โหหลายมุมมองมากบางคนอาจจะมองว่าเอาหัวเสามาซับเลยก็ได้หัวเสาที่ที่อาจจะตอนแรกชื่ออาจจะไม่ได้ติดไปหรืออาจจะมองว่าเอาทางธนชาสุขสด มาเล่นตรงนี้ก็ได้แล้วก็เติมซับบีหลังเข้ามาอีกคนนึง นะครับซึ่งตรงนี้ต้องอ่านใจโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์และชะตาเกรียงไกรว่าว่าเขาจะคิดเห็นยังไงนะครับ แต่ถ้าถามผมนะครับสวมบทฟันธงแบบไม่มีข้อมูลอะไรนะครับผมมองว่าน่าจะเป็นทางด้านธนชาสุขสด มาเล่นในตำแหน่งหัวเสานะครับแล้วก็อีกสามคนก็จะมีทาง อัชราพรคงยศนะครับดลพรสินโพ แล้วก็กัตติกาแก้วพินผมมองว่าสามีน้องเฟิร์นยังยังยังไม่น่าได้ไปนะครับอันนี้คิดคิดของผมเองนะเออเพราะฉะนั้นหัวเสาก็จะมีทาง อัชราพรคงยศธนชาสุขสดนะครับ ดลพรสินโพแล้วก็กัตติกาแก้วพินนะครับ ขณะที่ผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็วนะครับบอลเร็วนี่คาดเดาไม่ยากนะครับก็จะมีทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขวิมลรัตนพันธ์อีกตำแหน่งหนึ่งผมมองว่าเป็นกัญญารัตน์ขุนเมืองนะครับน่าจะมีภาษีที่ดีกว่าน้องกีตาร์วารุณีการลำส่วนน้องเปียโนนะธิติกาวสารเนี่ยผมมองว่าตอนนี้น้องน่าจะ ซ้อมอยู่กับชุดสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบเอ็ดก็น่าจะเอาดี ฝั่งเยาวชนไปก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวมีทัวร์นาเมนต์ให้แข่งอีกพอสมควรอืมน่าจะ ยังไม่ได้ถูกใช้งานในสนามเนี้ยนะครับขณะที่บีหลังบีหลังพอโมเมขยับขึ้นไปเล่นหัวเสาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพิมพิชยากกลำที่เป็นตัวหลักนะครับส่วนอีกคนนึงเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นการดันทางน้องเตยนะที่มากรุบแก้วติดทีมชุดนี้ไปเลยนะอืมเดานะอันนี้เดานะเออลองคาดการณ์อย่างนี้ลองคาดการณ์ดูเฉยๆผิดถูกก็ ก็บอกตรงว่าไม่ไม่ใช่การ <laughs> ไม่ใช่การที่น่าจะเสียหายอะไรนะเพราะว่าอันนี้คือการคาดเดาเฉยๆอ่านใจโค้ชอ๊อตอะนะครับอืมก็น่าจะเป็นในลักษณะนี้เลยนะครับขณะที่ ตัวรับอิสระตัวรับอิสระนี้ไม่ยากนะครับเพราะว่ายังไงเขาก็ใช้งานปีนุชแป้นน้อยกับจินภานาหัวหนองก่อนอยู่แล้วแหละในการไปลองสนามแรกๆแล้วก็ยิ่งยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยทาง นิชกรวันศุกร์กับกัญญารัตน์คำวงเขาก็ซ้อมในระดับเยาวชนอยู่ด้วยนะครับแต่น้องๆที่ยังไม่ได้ไปสนามแรกอะผมมองว่าในสนามที่สองสนามที่สามก็พอมีโอกาสนะมันอยู่ที่ผลงานของของสาวไทยในในสนามแรกอะว่าว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับแล้วเราจะสามารถที่จะปูทางที่จะไปเล่นต่อในสนามที่สองกับสนามที่สามเอาไว้ยังไงนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าว่าจะคาดเดาได้ถูกต้องมากน้อยขนาดไหนนะครับเออสรุปอีกทีนึงแล้วกันนะครับคนที่ทางช่องวอลเลย์บอลคิดว่าโค้ชอ๊อตน่าจะ เลือกไปใช้งานนะครับมือเซตก็จะมีพรพันธ์เกิดปราดกับณัฐนิชาใจแสนนะครับหัวเสาจะมีอัชราพรคงยศครับมีทาง ธนชาสุขสดดลพรสินโพแล้วก็กัตติกาแก้วพินนะครับซื้อความเก่าไว้ก่อนแล้วก็ในตำแหน่งบอลเร็วจะมีทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขวิมลรัตน์ธนพันธ์แล้วก็ ทางด้าน กัญญารัตน์ขุนเมืองนะครับขณะที่ ในตำแหน่งบีหลังนะครับบีหลังจะมีพิมพิชยากกลำกับณัฐิมากุบแก้วแล้วก็ตัวรับอิสระก็จะเป็นทาง ปีนุชแป้นน้อยกับจิดาภานาหัวหนองครับเออซึ่งจะไปเล่นในสนามแรกที่ ประเทศจีนนะครับในวันที่สี่ ห้า หกแล้วก็แปดมิถุนายนเนี่ยโปรแกรมก็ตามนี้เลยนะครับก็ เจอโปแลนด์เบลเยียมตุรกีแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับอันนี้ก็คือการมาคาดการณ์นะครับผิดถูกต้องออกตัวไว้ก่อนว่าเป็นการคาดเดาและอ่านใจนะครับก็ ถือว่าเป็นการชิงประกาศก่อนที่เขาจะประกาศแล้วกันถือว่าอ่านใจเดาใจไปในตัวว่าเราจะอ่านใจโค้ชอ๊อตได้แม่นยำมากแค่ไหนเดี๋ยวเขาประกาศจริงเนี่ยก็จะมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งว่าทำไมโค้ชอ๊อตเขาถึงเอาคนนั้นคนนี้ไปนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะลองมา ทำคลิปในส่วนของ สิบสอง เกมที่เราจะเล่นเนี่ยชาติไหนแล้วก็ประเทศไหนที่ที่เรามองเรามองว่าเหนือกว่าแล้วเราควรจะชนะได้บ้างนะครับเดี๋ยวอาจจะเชิญผู้เชี่ยวชาญมาพูดถึงประสบการณ์ในการคุมทีมชาติไทยเจอกับชาติต่างๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับฝนตกแล้วก็อะไรเยอะแยะไปหมดเลยผมเองเนี่ยก็คัดจมูกเหมือนกันแล้วก็ป่วยมาบ้างเหมือนกันนะครับก็ฝากคุณผู้ชมดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับจะได้เดี๋ยววอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกเริ่มแล้วเนี่ยก็จะได้ติดตามกันอย่างเต็มเหนียวนะครับดูกันให้จุใจไปเลยปีนี้ยาวๆทั้งทีมชายและทีมหญิงนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ